ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้ แอดสิลงลาวพัฒนาชุดเต็มแล้วก็ สูตรเด่นบนที่ยังบ่ทันได้ลงเนาะค่ะ ก่อนอื่นไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนค่ะพี่น้อง คำเตือนทางช่องทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงไม่มีเจตนาหลอกลวง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมมักกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเดอร์ค่ะพี่น้อง ค่ะสูตรนี้แอดบวกผิดอีหลีเนาะ เอฟ ซี มาถักกลับขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องด้วยค่ะ สองมันต้องเพิ่มไปอีกแต้มหนึ่งมันจะเป็นสองสามเนาะแต่มือจังไดจังแสวไปเขียนหนึ่ง แอดแก้ไขยังสั่นหรือผิดเบิดเนาะค่ะที่ลบ มึกเบิดนะคะ อ่าได้สองสามเด้อค่ะขอบคุณพี่น้องชุดเด่นบนล่างนะคะ สูตรเด่นบนล่าง มันมาเป็นสองหนึ่งมันเป็นสองสามเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะไปดูสูตรที่ยังไม่ได้ลงเนาะค่ะ สูตรเด่นบนสามสูตรนี้นะคะ อ่าเด่นเข่าบันไดกับไปแต้มว่าผิดตะนายว่าตาเนาะพี่น้องเนาะ สูตรนี้เข้านะคะที่เลขเจ็ดเมืองเกิ้งทั้งเจ็ดทั้งเก้า ไปขีดผิดเฉยตาเนาะพี่น้องเนาะ ตาเอ้ยตา แป๊บหนึ่งค่ะ เห็นฝนมืดกันมาแอดกับวินลัดแล้วล่ะพี่น้องนะคะถูกเด้อค่ะ แต่สูตรนี้ นะคะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อแอดเข้าใจถูกบ่ แมนอีหลีผิดพี่น้องมันมามีสี่หกเนาะค่ะผิดเด้อค่ะพี่น้องผิดนะคะ สูตรต่อไปนี้ได้หนึ่งสามห้าสันตัวโอ้ยแว่นตาก็ใส่อยู่เทิงหัวอยู่พี่น้อง อยู่กับกับตัวเลขแต่มือเสาไหมค่ะมันบ่เบอร์จังใดเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ไปดูสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรรุดเด่นบนลาวพัฒนา วันที่แล้ว อ่าจริงๆเด่นบนเลขหนึ่งหลักร้อยเราก็เอาอยู่นะเนาะพี่น้อง หลักร้อยเฮาก็เอาอยู่นะ เพราะว่าเขาติดอยู่ในเด่นบนเพราะว่าแอดแอดเคยบอกกับ เอฟ ซี พี่น้องแล้วว่าถ้าเด่นบนแบบนี้เราเอาอยู่เพราะว่า เขายังอยู่ที่หลักร้อยนะคะหลักร้อยเราเอาติดเด่นบนได้ค่ะพี่น้อง นะคะ เด่นบนเราเอาอยู่นะคะ ไปที่ ของมือแรกนี่ได้หนึ่งกับเก่าชนกันอยู่ที่เลขหนึ่งเราได้วันนี้เด่นบนนะคะ ไปดูสูตรที่สามนะคะ รุดนะคะได้เจ็ดกับสองร่องรางผลสองมือแรกได้ห้ากับศูนย์สูตรนี้ แต่สูตรนี้เขายังเดินที่เลขหกนะคะพี่น้อง เดินที่เลขหกมือแรงได้เก้ากับศูนย์ ชนกันที่เลขศูนย์สูตรนี้นะคะ ชนกันที่เลขศูนย์ สิมาว่าพี่น้องว่า สูตรนี้เป็นสูตรที่หลุดแล้วนะคะ สูตรนี้เด่นบนเราติดเลขหนึ่งอยู่ก็ยังชนกันที่เลข เก้าอยู่นะคะมื้อนี้ เลขเก้าเลขศูนย์พี่น้องนะคะ แต่เลขหนึ่งก็มีสองสูตรเก้าสองสูตรศูนย์สองสูตรสูตรที่หลุดแล้วนะคะ เฮาโฟกัสไปอยู่ที่สูตรที่เดินกันแล้วกันเนาะพี่น้องได้เก้ากับศูนย์ นะคะได้เก้ากับศูนย์ที่เด่นบนเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ไปสูตรต่อไป นะคะ ไปดูเด่นบนลาวพัฒนาสี่สูตรนี้ ที่เด็ดอยู่ที่สูตรนี้พี่น้อง นะคะสูตรเก่า เป็นสูตรเก่าที่เดินอยู่ เมื่อคืนนี้มือคืนวันจันทร์แอดให้เจ็ด แปดสี่เข้าที่เลขสี่ ส่วนมือนั้นแอดให้สี่หาหนึ่งลุดนะคะ มือนี้ได้สี่หกสองอ่ะห้าหกสองมึงได้เป็นหยังปากพี่น้องห้าหกสองค่ะพี่น้อง อันนี้ เป็นเด่นบน ก็เข้าที่เลขหนึ่งอยู่นะคะ เด่นบน พี่น้องเบิ่งหัวข้อเด่นบน มื้อนี้ได้สี่ ห้าหกชนกันอยู่ที่เลขห้ากับเลขหกที่เด่นบนบัดนี้นะคะ ชนกันที่เลขห้ากับเลขหกนะคะ ค่ะชนกันแล้วมาบอกกะมีสิทธิ์มากับบ่มาพี่น้องนะคะ แต่เฮาชนกันเจ็ดสูตรกะบ่มากะมีนะคะ ไปที่สูตรนี้นะคะ เด่นบนมาที่เลขหกที่สูตรนี้นะคะพี่น้อง ได้ที่เลขหก นะคะ สูตรนี้ยังไม่หลุดนะคะพี่น้องสูตรนี้ยังไม่หลุด มือแรงได้เจ็ดสี่หาชนเลข หาสามสูตรเพิ่นเด้พี่น้องที่เด่นบนเห็นบ่ค่ะ ชนเลขห้าสามสูตร สิมาบ่พี่น้องว่าแนวทางมันก็จะเดินประมาณว่าจังสี่นะคะมีเข้ามีหลุด นะคะ ชนที่เลขห้าทั้งสามสูตรแล้วสูตรสูตรที่อยู่ สูตรนี้ก็มีเข้ามีหลุดนะคะสูตรนี้เราเอาอยู่เด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันติดที่เลขหนึ่งอยู่นะคะสูตรนี้คันแจ้มแจ้มก็คือแจ้มอีหลีกับเจ็ดสี่ห้าเนาะอันนี้สี่ห้า อันนี้ห้าหก คือฟันเด่นอยู่ในที่เลข ห้าเม็ดเดียวถึงสามสูตรแล้วไปดูสูตรตัดสิน สูตรตัดสินยังมีเลขห้าอีกนี่พี่น้องนะคะที่บนนะคะ ที่บนเด้อค่ะ เดี๋ยวแอดจะยกกล่อง เด่นบนชนห้าอยู่สี่สูตร พี่น้องว่าสิมีสิทธิ์มาบ่ มีสี่อยู่สามสูตรพี่น้องหามีหาสูตรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นให้พี่น้องเอาไว้แหมไม่เอาลูกไม่เอานะคะ เอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ชนห้า ลองสี่ที่บนนะคะ ชนห้าลองสี่ที่บน อ่าสูตรเฮามันหลายเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สี่ห้าหกต้องมีให้เห็นแท้ๆล่ะค่ะพี่น้องนะคะ สี่ห้าหกเด่นบนล่าง พี่พี่น้องมักสูตรได้ก็แคปเอา เพราะว่าแอดลงสูตรหลายพี่น้องจำบ่ได้เนาะ อ่าแอดจะเฮ็ดจัดระเบียบให้มันอยู่ค่ะพี่น้องจัดจัดระเบียบในการลงอยู่นะคะ เพราะว่ามัน อ่าสูตรเด่นบนล่างสูตรนี้ก็งามเด้อพี่น้องนะคะ แคปเอา เราก็จะมี เด่นบนล่างนะคะได้สองกับสามที่ยังเดินอาสูตรเด่นล่าง <coughs> มันจะมีสองสูตรเนาะ แต่สูตรหนึ่งมันหลุดไปแล้วพี่น้องสูตรเด่นล่างสูตรนี้ที่เหลือสูตรเดียวจะมี เอฟ ซี มาคอมเมนต์ขอสูตรนี้ล่ะกับอีกคู่หนึ่งมันหลุดไปสองมือแล้วแอดเลยเอาออก อันนี้มันก็จะเดินยังสี่หลุดกระท่อนกระแท่นเดินกระท่อนกระแท่นมือนี้สิมาบ่ศูนย์กับหก แอดละมันมันว่าต้องมีให้เห็นนะคะ ศูนย์กับหกจักสิมาทาใดสิมาบนหรือมาล่างสิไปลักลอยบ่หรือจังใดนะคะ แต่ว่า อยู่ที่ดวงเนาะพี่น้อง นะคะอยู่ที่ดวง สูตรหลักหน่วยล่างสูตรนี้สูตรเก่าพี่น้องแคปเอา ห้าหกแปดนี่ เอาตัวใดก็งามหมดแล้วพี่น้องบ่ทันออกเนาะค่ะ ไปที่ เอ่อ สิไปหาร้านได้ปะเนี่ย ฝนมืดขึ้นมาอีกแล้วว่าหันหยอดลงมาหน่อยนึง เนาะค่ะ หยอดลงมาหน่อยนึงบัดนี้ก็ มิดบัดนี้กำลังตั้งเข่าขึ้นมา จักหอดมือใดพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะไปเบิ้งลาวพัฒนางวดที่แล้ว แอดวางเจ็ดแปดเก้าผลออกสองหนึ่งสี่หก ของแอดรุดนะคะของพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องเข้าที่เลขสองนะคะ แอดว่างเก้ากับเจ็ดไม่มีไม่เกิดนะคะ ของน้องต้าวางสองกับห้ามาเลขสอง สองหนึ่งบ่มีพี่น้องมีแต่สองสองสามสองสี่ไปจั่งซั้นเนาะ กะหากับบ่มีนะคะ ไปที่โอ้ยมีแต่หาหกบ่มีสี่หกเนาะพี่น้อง ห้าสี่ห้าหก สุยหกสี่ สุยสี่หกค่ะมันสิบ่ไก่มันก็จะเป็นจั่งสี่ล่ะค่ะ อันนี้เข้าเลขหก มีแต่สามหกบ่มีสี่หกคันมันสิบ่มีมันก็จะหะซ้ายแล้วก็หะขวาจังซี่ล่ะพี่น้อง เนาะค่ะ อันนี้เขาเพิ่นเอิ้นว่าดวงเนาะพี่น้องเนาะหะซ้ายแล้วก็หะขวาหะไปแล้วก็หะมาอยู่หั่นล่ะค่ะ นะคะมื้อนี้แอดวางเลขติดบนล่างไว้แปดเก้าศูนย์จริงๆแล้ว แอดมักสี่ห้าหกนี่ค่ะพี่น้องมื้อนี้เลขติดบนล่างนะคะแต่สูตรที่เฮาใส่มันได้แปดเก้าศูนย์นะคะ แอดมักสี่ห้าหกวันนี้ ของ เอฟ ซี ให้สี่ห้าเจ็ดพี่น้อง แอดจับเด่นศูนย์กับห้าศูนย์แปดศูนย์หนึ่งห้าแปดห้าหนึ่งสามตัวเก้าศูนย์ห้าตัดเหรียญได้ที่เก้าห้าห้าเก้านำเด้อค่ะ ไปเบิ่งของ น้องอาเซียนสารคามสี่กับหนึ่งสี่สองสี่หกหนึ่งสองหนึ่งหกสามตัวกับห้าสี่หนึ่งเนาะค่ะ ของน้องต้าแปดกับเก้าแปดหนึ่งแปดสองแปดสาม เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามสามตัวกับหกแปดเก้าของสองไร่นี่เขาดีของสองเซียนนี่สองไร่ว่าสันเนาะค่ะอ่ะมันมีแต่คนในครอบครัวเนาะพี่น้องก็เลยเอิ้นแบบคุ้นเคยเนาะบ่เป็นหยังดอกพี่น้องถือหลายมันหนักเนาะค่ะ เอาค่ะพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะกับแนวทางสามเซียนวันนี้นะคะ ก็สำหรับลาวพัฒนามื้อนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้มื้อแลงนัดกันไว้แน่ค่ะกสันก็จะบ่ได้พ้อกันหลังออกเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ